สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะนะคะจะมาเล่าเรื่องของดาวเกตให้ฟังเนาะพระเกตไม่ใช่ดาวลืมไปเนาะนะคะเป็นหางเนาะนะคะ เป็นหางนะคะเป็นหางของดาวราหูนะคะเป็นเรื่องของบุญเก่านะคะลักษณะของอดีตชาติเนาะนะคะ ใครเกี่ยวพันกับดาวพระเกตเนาะนะคะเขาบอกว่าเป็นดาววิญญาณ นะพระเกตกุมรักพวกนี้ร่างทรงองค์เจ้านะคะดาวเรื่องการต่างประเทศดีต่างประเทศเด่นเนาะนะคะ วงการบันเทิงและหมายถึงเพศที่สามด้วยนะคะพวกผิดเพศนะจ๊ะ นะร่างองค์ทรงเจ้าคนต่างชาติคนพิการเนาะนะคะนักบุญนะนะคะแล้วก็หญิงตั้งครรภ์กันนะคะสถานที่ของเลขเก้านะคะสิ่งที่เกี่ยวพันก็พวกสถานเทวาลัยต่างๆเนาะนะคะ นะ แล้วก็ในเรื่องของดาวพระเกตเนาะนะคะ เป็นส่วนบนของดาวราหู ราหูคือส่วนบนส่วนหางคือดาวพระเกตเนาะนะคะ พระเกตนั้นเป็นตัวแทนของอดีตชาติเป็นเรื่องของบุญเก่ากรรมเก่าเนาะนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยพระเกตอยู่ที่ราศีอะไรคะราศีพฤษภ พระเกตไปเจอกับอะไรตอนนี้เจอกับมฤตยูนะคะดาววิญญาณสิงแฝงใครที่นะ อย่างในสิบสองภพนี้นะคะสิบสองภพนี้อย่างดาวราอย่างกรกฎเนี่ยนะคะเขาจะได้พระเกตเป็นลาภะเนาะนะคะพระเกตกับมฤตยูเป็นลาภะเขาจะได้ สิ่งเหนือความคาดหมาย บางคนแปลมรณะเนาะนะคะไม่ค่อยดีอย่างคนราศีตุลตอนนี้นะคะเก้ากับศูนย์เป็นอะไรพระเกตกับมฤตยูนะเก้ากับศูนย์ แปลว่าศูนย์สิ้นแปลว่าอุบัติเหตุแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะนะคะเก้าศูนย์แปลว่ามรดกแปลว่าของเก่าของเดิมก็ได้ นะคะ นะของเก่าของเดิมเนาะนะคะพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะจะสื่อจิตได้บางคนบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าช่วยไม่ได้จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะนะคะ นะอันนี้จากประสบการณ์ตรงของตนเองเนาะนะคะสำนักอื่นว่าไงเราไม่รู้เนาะนะคะแต่แม่ฟ้าดูแล้วพระเกศมฤตยูของคนตุลดีค่ะนะคะไม่เสียเนาะนะคะ แล้วก็การเสริมสร้างพลังบุญเนาะนะคะใครที่พระเกศนะคะกุมรักก็เป็นคนใจบุญสุนทานทำบุญ นะคะทำบุญยิ่งดีค่ะคนที่มีพระเกศเด่นดวงชะตาพระเกศไม่มีบ้านของตนเองเนาะนะคะแต่พระเกศอิทธิพลของดาวพระเกศเนาะนะคะเข้าไปอยู่ในภพใดเรือนใดนะจะไปสร้างพลังเพิ่มพลัง หรือในอีกทางหนึ่งสร้างความปั่นป่วนให้กับภพภพนั้นพอสมควรขึ้นอยู่กับว่าเขาไปเจอกันเลขใด ไปเจอกับดาวใดนะคะอยากรู้ติดตามคลิปไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจะมาบอกไปเรื่อยๆเนาะนะคะบอกในคลิปเดียวคงไม่หมดหรอกค่ะนะคะ นะ คนที่ชอบสวดมนต์ทุกวันนะคะ หรือฟังธรรมทุกวันพวกนี้พระเกศแข็งแรงค่ะนะคะส่วนมากจะมีพระเกศกุมลักษ์พระเกศเล็งลักษ์เนาะนะคะ บุคคลนะคะดารานักแสดงพวกนี้ก็พระเกศเด่นเนาะนะคะดาววิญญาณ นะ ก็พวกองค์ลงทั้งหลายก็พวกดาราองค์ลงนะเวลาเอาตัวตนที่ไม่ใช่ของตัวเองมาแสดงเนี่ยองค์ลงค่ะนะดาวนักแสดงค่ะนะคะพวกองค์เจ้าพวกทรงเจ้าร่างทรงอะไรประมาณนี้ ในพื้นฐานของชีวิตใครที่มีดาวพระเกศกลุ่มรักพระเกศเล็งรักนะ จะเซนแรงนะ แล้วก็นะคะในไพ่ยิปซีแล้วก็จะเป็นพวกนาย นายออฟครับพวกเก้าถ้วยเนาะนะจ๊ะ นะ เอาแหละเล่ามาเนาะนะคะเหลืออีกดาวดวงเดียวเนาะนะคะนะ คลิปสุดท้ายก็ไม่สุดท้ายหรอกนะเขาจะทำไปเรื่อยๆแหละเนาะนะสุดท้ายนี่หมายถึงเล่าเล่าดาวนะคะจากศูนย์ถึงเก้านะ คลิปต่อไปเหลือมฤตยูเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะนะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าสิบสองภพมีดาวอะไรสถิตอยู่โยกเล็งอย่างไรสิงแฝงอย่างไรนะ ไม่ใช่ว่าดูแต่ดาวอย่างเดียวนะต้องดูทักษะประกอบด้วยค่ะนะคะโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าทักดูส่วนตัวได้เลยค่ะนะคะ นะช่องทางการติดต่อใต้โปรไฟล์ค่ะนะคะแม่ฟ้าแปดแปดแปด M A E F A H แปดแปดแปด ค่ะจะได้วางแผนชีวิตได้ค่ะนะคะนะอยากรู้จักกันทักดูส่วนตัวได้ค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะนะคะติดตามแล้วก็อย่าลืมกดทุกปุ่มข้างๆให้กันหน่อยเนาะนะคะติดตามกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ